Live อ่ะมันสร้างอีเวนต์ได้ มันทำให้คน add ไลน์ได้ แล้วเวลาคุณจะให้คนดู Live เยอะๆ คุณก็ broadcast สิ ถูกป่ะ broadcast ปุ๊บคนก็มากันเต็มเลย เพราะมันเป็น high power engagement มันทำให้คนที่อยู่กับเรานานๆน่ะ มันมันเกิดความผูกพัน เข้าใจไหม Live ตัวสร้างยอดขายที่ดีที่สุด ห้ามพลาดในทุกกรณี จริงๆ ไลฟ์สดตัวสร้างยอดขายที่ดีที่สุด ห้ามพลาดนะในทุกกรณี คือผมเข้าใจทุกคน ผมเข้าใจทุกอย่าง โหอาจารย์ผมไลฟ์ไม่เป็นน่ะไลฟ์แล้วมันไม่มีคนดูอ่ะอาจารย์ไลฟ์แล้วมันแบบมันมันมันพูดได้แป๊บเดียวมันเหนื่อยอาจารย์แล้วมันไม่คุ้ม คือยอดขายที่เกิดขึ้นน่ะมันไม่คุ้มกับแรงเหนื่อยที่เราลงไปอาจารย์เข้าใจไหมคือเข้าใจเข้าใจ แต่ถ้าคือการที่คุณไลฟ์อ่ะแล้วมันไม่มีคนดูอ่ะมันเป็นการบ่งบอกอะไรรู้ป่ะมันไม่ได้บ่งบอกว่าคุณไม่เก่งนะ มันแค่บ่งบอกว่าคุณไม่มีคน add ไลน์เนี่ยคือเนี่ยคือเรื่องสำคัญ มันเป็นการบ่งบอกว่าไอ้ตัวที่สำคัญที่สุดในทุกแพลตฟอร์มอ่ะก็คือ ไลน์ แอดอ่ะมันไม่มีคน add คือถ้าคุณมีคน add ไลน์ แอดตั้งแต่แรกอ่ะคุณ broadcast ว่าคุณจะไลฟ์อ่ะอย่าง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 เงี้ยอย่างวันเนี้ยเรา broadcast ไปล่วงหน้าหนึ่งชั่วโมง คนก็มากันเต็มไปหมดเลยถูกป่ะเออคือคือแล้วล่ะย้อนหลังอีกนะโอ้อาจารย์ก็ผมไม่มีคน add ไลน์ผมผมทำให้คน add ไลน์ไม่ได้ไม่ใช่ประเด็นคืออย่างนี้คุณเห็นที่ผมเขียนในสไลด์ไหมผมเขียนว่าอะไรทัก ไลน์ at thebiz รับสไลด์ได้เลยนะครับคุณรู้ไหมว่าจบไลฟ์หนึ่งครั้งอ่ะมีคนมารับสไลด์กับผมอ่ะกี่ร้อยคนคุณคุณเข้าใจสิ่งที่ผมกำลังจะอธิบายปะคุณอาจจะบอกว่าอาจารย์จะพูดว่ามันต้องมีของแจกเหรอย่าเป็นไงเท่ป่ะย่าโหอยากพูดมานานแล้วคำอย่างเงี้ยมันดูเท่ดีไม่ได้เรียนอินเตอร์อย่างเงี้ยนานๆได้พูดทีคือคุณต้องมีของแจกคือคุณเข้าใจไหมว่าโลกใบนี้ทุกอย่างมันเป็นเหตุเป็นผลคืออะไรก็ตามที่คุณจะทำคือคือทุกอย่างมันเป็นสิ่งที่เท่าเทียมถ้าคุณจะให้เขาคุณจะให้เขา add ไลน์คุณต้องให้สิ่งที่เข้าเทียมเขาไปอะไรก็ได้ที่เขารู้สึกว่าเขา add ไลน์แล้วเขาจะได้อันนี้ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆให้เขา add ไลน์แล้วเขาเขานึกในใจตู้จะ add ไปทำไมอ่ะตู้ตู้ add ทำไม add ไปเพื่อถูกป่ะแต่ถ้าคุณมีของให้เขาที่มันสมน้ำสมเนื้อถูกป่ะเขาจะรู้สึกว่าเออ add ไว้ add เหมือนกับคุณสมมติคุณเป็น interior คุณไลฟ์เรื่องออกแบบบ้านเสร็จแล้วคุณก็บอกว่าทุกคนใครที่กำลังจะสร้างบ้านหรือใครที่มีแผนจะสร้างบ้านในอนาคตมารับแบบบ้านไหม แบบบ้านที่ผมจะให้เนี่ยประเมินมูลค่าไม่ได้ ถ้าคุณไปจ้างอย่างน้อยคุณก็โดนห้าแสนน่ะแต่ผมให้คุณฟรีๆเพราะผมเข้าใจว่าถ้าโดนขึ้นมาเนี่ยมันเจ็บหนักอ่าใช้คำว่ามันเจ็บหนักโดนขึ้นมาเนี่ยมันจะไม่คุ้มดังนั้นเนี่ยผมจะให้เพื่อให้คุณได้รู้ว่าเออแบบบ้านที่ถูกต้องเนี่ยมันเป็นยังไงโดยที่ไม่ต้องไปเจ็บตัวนะนั่นแหละ พอคุณให้อย่างนี้ปุ๊บเนี่ยผมบอกได้เลยว่าแป๊บเดียว คน add ไลน์กันกระจุยฉะนั้นเนี่ยอย่างที่ผมบอกไง Live อ่ะมันสร้างอีเวนต์ได้ มันทำให้คน add ไลน์ได้ แล้วเวลาคุณจะให้คนดู Live เยอะๆคุณก็ broadcast สิถูกป่ะ broadcast ปุ๊บคนก็มากันเต็มเลยโอ้อาจารย์ผมก็ทำทุกอย่างแล้วคนมันไม่เยอะคุณไม่ได้ทำอย่างต่อเนื่อง ถ้าคุณทำอย่างต่อเนื่องอ่ะยังไง Live มันก็มีศักยภาพสูงสุด เพราะมันเป็น high power engagement มันทำให้คนที่อยู่กับเรานานๆน่ะมันมันเกิดความผูกพันเข้าใจไหม อาจารย์ ผมขอ trick ในการ Live หน่อยได้ไหมครับอ่าผมขอ trick ในการ Live หน่อยได้ไหมฮะได้ เอา trick เลยนะ สองข้อในการ Live นะหนึ่ง ห้ามใช้ monotone monotone แปลว่า monotone แปลว่าพูดเสียง slope เดียว วันนี้ผมจะมาสอนคุณ Live การ Live ที่ดีเนี่ยอินเทอร์เน็ตต้องดี ใช้สายแลนอย่าใช้ Wi-Fi เชื่อวรเศรษฐ์ อันนี้เขาเรียก monotone อย่าไปใช้ monotone ถ้าคุณ Live แล้วคุณรู้สึกไม่อึดอัด แปลว่าคุณยัง Live ได้ไม่ดีพอแต่ถ้าคุณ Live แล้วคุณรู้สึกตูก็เพิ่งอาบน้ำมาแอร์ก็เปิดยี่สิบเอ็ดกับสี่ขีดเต็มๆทำไมเหงื่อตัวแตกนั่นแหละ คุณผ่านบทที่หนึ่งของการ Live เรียบร้อยแล้ว very good สอง ห้ามหยุดพูด แม้แต่วินาทีเดียว ห้ามหยุดเหรออาจารย์ <laughs> คุณดูตรงนี้ ดูนี่ดูนี่ตบดังๆแล้วเอานิ้วสี่นิ้ววูบลินทำเป็นไหมควักออกมา อย่างงี้ เขาเรียกอะไรหายใจด้วยเหงือกไม่ใช่อาจารย์นั่นมันคอเหงือกอยู่นี่อ๋อโทษโทษโทษนะเออ หายใจด้วยเหงือก ห้ามหยุดหายใจในทุกกรณี หนึ่งคุณจำที่ผมพูดนะหนึ่งหยุดหายใจหนึ่งเฮือกคนหายหนึ่งคนหนึ่งเฮือกคนหายหนึ่งคนพรุ่งนี้ไปฝึก พูดโดยสับรัวๆสับแบบปั๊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 บแม่สับงี้เลยสับไม่มีหยุดปั๊บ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 แน่เห็นไหมผมไม่เคยหายใจเลยคุณสังเกตไหม หนึ่งไลฟ์เนี่ย พอจบพูดเสร็จสองชั่วโมงผมหายใจดังฟาดเลย แต่ก็อย่างว่า สมัยก่อนผมเป็นนักว่ายน้ำมืออาชีพตอนสมัยผมอยู่มสามมสี่ผมว่ายน้ำมาสามปี ผมว่ายได้เหรียญเงินเออการแข่งขันน่ะผมว่ายได้เหรียญเงินนะ แข่งกันสามคน นะนั่นแหละ มีอะไรคนบอกเดี๋ยวก็ไลฟ์จบก็ตายพอดีเลยค่ะโอ้ยคนเราไม่ปล่อยให้ตายหรอกถ้าเราตายเพราะไลฟ์นี่นะเราโคตรเท่เลยอย่างน้อยในครอบครัวเราสบายแน่นอนผมบอกเลยไอ้พูดเล่นนะอย่าตายนะโอ้โหบาปกรรมนะฉะนั้นเนี่ยผมถึงบอกไง ถ้าคุณมอบกิจกรรมเออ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 ข้อหนึ่งข้อหนึ่งอาจารย์เจ็บคอไหมไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บ ไม่เจ็บ เวลาไลฟ์นะ คุณทำอย่างนี้ทำมืออย่างนี้ ดึงลงไป พลังลมปราณอย่าใช้คออย่าใช้ตะเบงอย่าแบบอย่าทำอย่างนี้เนี่ยผมบอกเลยนะการไลฟ์ที่ดีอย่าอย่าทำงี้ไม่เอาไม่ ใช้พลังลมปราณใช้หน้าอกในการไลฟ์ดึงขึ้นมาดึงจากหน้าอกตรงนี้ขึ้นมาอย่าใช้คอการใช้คอเนี่ยนะมันจะทำให้เจ็บคอมันคือการแหกปากมันคือแบบเหมือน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 สายเจนนิเฟอร์คิมอ่ะเออเจคิมอ่ะเอ้ยเอ้ยอย่าไม่เอาไม่เอาไม่เอาโอ้โหแค่นิดเดียวก็เจ็บอะไรมาไม่ได้ใช้หน้าอกดันลมขึ้นมาแล้วมันจะเป็นเหมือนกับพลังภายในอ่ะเออไปฝึกนั่งสมาธิเยอะๆมันจะมีพลังภายในขึ้นมาเข้าใจใช่ไหม คือสิ่งสำคัญนะ สมมติแต่ก่อนสมัยก่อนผมสอนแบงก์กรุงเทพนะคนฟังหกร้อยคนนะ สิ่งสำคัญที่สุดคือทำยังไงก็ได้ ห้ามให้คนลุกออกจากเก้าอี้เด็ดขาด ถูกป่ะนี่สำคัญฟังไลฟ์ก็เหมือนกัน คุณจะรู้เลยว่าถ้าคุณหยุดเบ่งพลังเมื่อไหร่นะคือพลังคุณตกนะ พึบนะเรียบร้อยเอางี้ผมสอนหนังสือทุกวันคุณเคยเห็นผมเจ็บคอไหมล่ะอ่าคุณนกยุงอ่ะแฟนคุณนกยุงอาจารย์เบิร์ตอ่ะ คุณนกยุงเขามาถามว่าโอ้ทำยังไงอะคะอาจารย์เบิร์ตเขาบอกเหนื่อยมากเลยเวลาสอนหนังสืออ่ะโอ้เหนื่อยมากๆสอนไม่ไหวอาจารย์ทำยังไงสอนมาสิบหกปีสอนแบบสอนตลอดเวลาเลยผมบอกว่ายังสอนไม่พออ่าคำเดียวสั้นๆเหนื่อยไหมเหนื่อยสอนอีกเหนื่อยไหมเหนื่อยสอนอีกไลฟ์เหนื่อยไหมเหนื่อยไลฟ์อีก ยิ่งเหนื่อยยิ่งไลฟ์เหมือนออกกำลังกายไงปวดเป้าปวดอัดเข้าไปยิ่งอัดยิ่งดีนี่คือการไลฟ์ฉะนั้นอันนี้ต้องฝึกถ้าฝึกฝนอย่างต่อเนื่อง แล้วสวดมนต์ไหว้พระอย่างต่อเนื่องสติมาปัญญาเกิดยังไงรับประกัน รวยแน่นอนครับการไลฟ์นะรับประกันนะของดี ขอแนะนำคอร์สหลัก thebiz นะครับคอร์สเรียนสดสามวันเปิดคอมลุยไปพร้อมกันเรียนครบทุกเทคนิคนะฮะทั้ง Facebook Ad TikTok Ad เอส อี โอ เขียนบทความทำคอนเทนต์ ไลน์ Ad ปิดการขายเรียกว่าครบถ้วนทุกกระบวนการมีนักเรียนที่ประสบความสำเร็จจากคอร์สเนี่ยมากมายเรามาเปิดคอมลุยไปพร้อมกันเลยสามวันเต็มๆภาษาผมผมเรียกว่าเป็นคอร์สเร่งรัดพอเรียนจบเสร็จแล้วมีวิดีโอย้อนหลังให้มีคอร์สอัปเดตตลอดเวลาทุกเดือนเราต้องมาเจอกันเรียกได้ว่าเป็นคอร์สจับมือทำและเน้นประสิทธิภาพอย่างแท้จริงนะครับท่านใดสนใจ add ไลน์เข้ามาเลยแล้วทักเข้ามาถามได้เลยว่าตารางรอบหน้าวันไหนเวลาไหนนะครับแล้วมาเจอกันที่ thebiz ครับขอบคุณครับ